สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านเลยค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานชาวราศีเมถุนนะคะ เรามาดูกันว่าช่วง 10 วันนี้นะคะ หมายเลข 10 ค่ะ หมายเลขแห่งความอุดมสมบูรณ์ความสุข แล้วก็เป็นหมายเลขแห่งการเริ่มต้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันสิว่าข่าวดีเรื่องใหญ่ของชาวราศีเมถุนในช่วง 10 วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนกันบ้างนะคะ ขอพลังงานชาวราศีเมถุนข่าวดีเรื่องใหญ่ของคุณใน 10 วันนี้ค่ะ 7 ดาบ The Wheel of Fortune นะคะ หมายเลข 10 จริงๆ เกิดการเปลี่ยนแปลงความอุดมสมบูรณ์ความสุขโชคชะตาพลิกผันนะคะ มีแต่เรื่องราวที่เหมือนกับว่าคุณจะได้แก้ไขอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น แก้ไขในเรื่องของการงาน แก้ไขเรื่องของการต่อรองนะคะ การพูดการเจรจาการคุยการปรึกษาหารือ หรือว่าการคิดการวางแผนอะไรบางอย่างนะคะ เกิดอุปสรรคเกิดขึ้น เกิดการสะดุดเกิดขึ้น เกิดเรื่องของการชะลอบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น และบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกไม่คาดคิดคาดฝันกำลังที่จะเข้ามา เป็นเรื่องราวอะไรที่พลิกผันโชคชะตาที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่น่าเชื่อ อาจจะเป็นการติดต่อบางเรื่องอะไรที่สะดุดหยุดนิ่ง แต่ก็ได้รับคำตอบ แต่บางเรื่องใหม่ๆก็อาจจะสะดุดหยุดนิ่งเช่นกันนะคะ และบางอย่างที่เป็น divine timing ในจังหวะของชีวิตสำคัญมากๆเลย ถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกว่ามันรู้สึกยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ มันรู้สึกคลุมเครือ มันรู้สึกมันรออะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่รอไปก่อนนะคะ เมื่อไหร่ที่จังหวะ timing ที่ใช่ สัญชาตญาณในตัวตนของคุณจะรู้สึกว่ามันถึงเวลาละ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าเราโมโห เรามีความใจร้อน เราวู่วาม เราจะไม่สามารถที่จะใช้สัญชาตญาณหรือว่าการตัดสินใจนั้นได้ อะไรบางสิ่งบางอย่างเก่าๆอาจจะโคจรมานะคะ ทับอยู่ที่เดิมในบางครั้งในบางจังหวะ และระวังด้วยค่ะ มิจฉาชีพมีทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ ถ้าจะลงทุนอะไรออนไลน์อะไรแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ปรึกษาเพื่อนปรึกษาครอบครัวหรือว่าไม่ต้องลงทุนเลยในเรื่องออนไลน์ก็ดี ถ้าคุณยังไม่รู้ในสิ่งนั้นอย่างลึกซึ้งและมากพอนะคะ ถ้าจะทำอะไรก็จะต้องเหมือนกับว่า ศึกษาด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็อาจจะลงทุนในด้านของธนาคารอะไรแบบนี้ไปเลยนะคะ อย่าเชื่อใจไว้ใจใครง่าย ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือว่าออนไลน์นะคะ ชาวราศีเมถุน ข่าวดีเรื่องใหญ่ของคุณ The High Priestess ค่ะ ข่าวดีเรื่องใหญ่ของคุณ 3 เหรียญ ข่าวดีเรื่องใหญ่ของคุณ Justice ค่ะ แล้วก็4ดาบ มีบางเรื่องที่กวนใจนะคะ เป็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าลึกลับซับซ้อนสับสนอะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวเอง หรือว่ามันมีเรื่องราวของความอ่อนไหวบางอย่างเกิดขึ้น การรับรู้พลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่าง สัญชาตญาณความรู้สึก ถ้าคุณรู้สึกว่าการตัดสินใจครั้งนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังบอกคุณว่าไม่ใช่การตัดสินใจที่ใช่และที่ถูกต้องเลย ขอให้คุณเชื่อมั่นในพลังงานของตัวเองไว้ค่ะ เพราะต่อไปนี้มันจะเกิดในเรื่องของ การเจรจาการพูดคุย การปรึกษาหารือ การทำงานเป็นทีมเวิร์ก การทำงานเป็นทีมเดียวกัน การได้วางแผนอนาคต 1 2 3 4 อยากที่จะก้าวหน้าเรื่องของการเงิน อยากที่จะเติบโตขยับขยาย มีเกณฑ์ได้เติบโตขยับขยาย หรือว่ามีเกณฑ์ที่ได้อะไรใหม่ๆในชีวิต หรือว่าจะทำให้มันไปต่อยังไงดีนะคะ ก็หาที่ปรึกษาหาที่พูดคุยเจรจานะคะ ไอเดียใหม่ๆ guideline ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ จะทำให้คุณได้เห็นอะไรมุมมองอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ และการไกล่เกลี่ยการพูดคุยการเจรจากำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ไม่มีอะไรที่ใช้ความใจร้อนใช้ความวู่วาม ใช้ความอีโก้ที่จะ สร้างทางออกได้ดีการใจเย็นค่อยๆพูดค่อยจาการประนีประนอมกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ บางสิ่งบางอย่างต้องรอจังหวะจริงๆนะคะ ในบางเรื่องเชื่อว่าชาวราศีเมถุนน่าจะเข้าใจนะคะ รอจังหวะของ timing สิ่งที่ดีมากๆ เพราะว่ายิ่งเรา push อะไรที่มันยากมันหนักมันเหนื่อยเกินไป มันยิ่งผลักสิ่งนั้นออก แต่ถ้ารู้สึกว่า flow แล้วก็ดึงสติดึงอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองกลับมา แล้วก็ให้มันไหลไปกับธรรมชาตินั่นสิ่งที่ดีมากๆ ไม่ว่าจะตัดสินใจอะไร เริ่มต้นอะไร คิดอะไรทบทวนให้ดีก่อนนะคะ ว่าจะถ้ามีประเด็น toxic อะไรจะปรึกษาใครดีนะคะ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจะปรึกษาใครดีนะระบายอะไรกับใครดีนะ แบบนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกัน เพราะว่าบางอย่างหรือว่าหลายอย่างมันเป็นดาบสองคมนะคะ สี่ดาบการคิดถ้ารู้สึกเครียดในช่วงนี้นะคะ ก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพ แล้วก็ถ้าเครียดมากๆจริงๆ หรือว่า อาจจะต้องออกไปหาธรรมชาติบำบัดนะคะ ปลูกต้นไม้บ้าง อยู่กับธรรมชาติบ้าง ไปทะเล หรือว่ามี plan ที่จะทำอะไร คืออย่าอยู่กับที่อะไรเดิมๆ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกแกว่ง หรือว่า นอยๆ หรืออึดอัดนะคะ หรือว่าดาวกับความรู้สึกตัวเองแบบนั้นนะคะ ทำให้เกิดความเครียด สุขภาพนะคะ ปัญหาสุขภาพ ความคิด ความเครียด ความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างที่มันสะสมที่มันอึดอัด ที่มัน อ่อนไหวบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ข่าวดีเรื่องใหญ่ของชาวราศีเมถุนในช่วง 10 วันนี้นะคะ 10 เหรียญค่ะ ท่านใดที่ทำงานหนักนะคะกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่เลยในช่วงนี้บอกเลยว่าในช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่ได้รับอสังหากำลังผ่อนรถผ่อนบ้านกำลังที่จะหมดหนี้หมดสินหรือว่ากำลังที่จะได้อะไรที่เป็นของชิ้นใหญ่เข้ามานะคะก็จะต้องอดทนหน่อยนะคะการวางแผนการรอคอยจังหวะเวลาการทำการลงทุนการเรียนรู้อย่างชัดเจนกับตัวเองสักทีนึงการหาดีไซน์อะไรใหม่ๆการวางแผนการที่จะได้เหมือนกับลุกฮึดสู้ขึ้นมากับตัวเองนะคะอยากได้เงินอยากได้รถอยากได้บ้านก็ต้องสู้อยากที่จะอยากได้อยากมีก็ต้องทะเยอทะยานที่จะอยากได้อยากมีอยากสร้างใช่ไหมสร้างลงทุนทำลงมืออย่างสุดใจเลยคุณก็จะได้สิ่งนั้นมา นี่คือ10เหรียญแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยคุณมีเกณฑ์ที่จะร่ำรวยในอนาคตข้างหน้าหรือคุณสร้างมาแล้วเนี่ย10วันนี้คุณอาจจะได้รับเงินได้รับจ็อบได้รับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเงินเป็นงานเข้ามาแล้วก็ได้อะไรที่มันเป็นตอบแทนแล้วคุณจับต้องได้จริงๆนะคะและสิ่งที่สำคัญคืออย่าลืมที่คุณจะต้องวางแผนในการลงทุนในอนาคตค่ะถ้าคุณมีเงินเย็นในกระเป๋าคุณอาจจะต้องเอาเงินไปลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่คุณจะต้องเรียนรู้คุณจะต้องเรียนรู้คุณจะต้องหาทางออกอะไรกับตัวเองการลงทุนและก็การลงทุนเรื่องของการเงินคุณจะต้องเรียนรู้เรื่องของการเงินอย่างชัดเจนแล้วก็ทำให้คุณร่ำรวยมากขึ้นการต่อยอดเรื่องของการเงินยังไงช่องทางไหนนะคะศึกษาหาความรู้คุณจะร่ำรวยแน่นอนเลยนะคะบอกเลยว่านี่คือ10เหรียญแห่งความอุดมสมบูรณ์ ความ abundance แล้วก็ร่ำรวยเกิดขึ้นอาจจะรู้สึกว่าผ่อนรถหมดแล้วอาจจะมีรถคันที่2แบบนี้อาจจะผ่อนรถคันเล็กอะไรเล็กๆได้แล้วก็ขยับมาเป็นผ่อนอะไรที่มันใหญ่มากขึ้นคือได้สิ่งของชิ้นใหญ่มากขึ้นนั่นเองนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้แบบนั้นแต่ต้องไปอย่างช้าๆแล้วก็ใจเย็นๆมากๆเลยนะคะ เขาเรียกว่าได้มาจากการสร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงจริงๆไม่ได้มาจากโชคฟลุกๆเลยทีเดียวนะคะการเจรจาการติดต่อสื่อสารอาจจะมีใคร คืออาจจะได้รับข่าวดีเรื่องของการเงินในช่วงนี้ได้รับการ offer อะไรบางสิ่งบางอย่างหรือว่าติดต่อ contact อะไรได้โปรเจกต์อะไรใหม่ๆใหญ่ๆเกิดขึ้นนั่นเองค่ะชาวราศีเมถุนสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็หลายๆท่านคือเหมือนกับว่ารอคอยเดินทางเป็นเศรษฐีทีเดียวนะคะชาวราศีเมถุนก็อนาคตในวันข้างหน้ายาวๆคุณอาจจะวางแผนอะไรไว้ที่มันไกลออกไป10ปีออกไปแบบนี้มันก็จะเกิดเรื่องของการพอกพูนกำไรหรือว่าอสังหาที่มันเพิ่มมากขึ้นคุณจะลงทุนต่อยอดทำอะไรคิดวางแผนทำอะไรเรื่องของการเงินที่มันทำให้อีก10ปีอะค่ะมันกลายเป็นผลกำไรที่เป็นล้านๆแบบนั้นนะคะ นี่คือข่าวดีเรื่องใหญ่มากๆเลย9ดาบถ้ารู้สึกว่า คือคุณจะต้องใส่ใจตัวเองมากขึ้นนะคะใส่ใจตัวเองมากขึ้นในเรื่องของสุขภาพความคิดความเครียดความกังวลการนอนไม่หลับรู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่ หรือว่าฝันนอนไม่เพียงพอนอนไม่เต็มอิ่มฝันเยอะแบบนี้คุณจะต้อง เปลี่ยนเวลาที่จะบริหารในเรื่องของ การนอนหลับนะคะ การทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ การแบ่งเวลาตรงแบ่งเวลาของตัวเองให้ดี ไม่ว่าจะเป็นเวลานอน เวลาทำงาน เวลาที่จะพักผ่อน ความเครียด หรืออาจจะคิดมาก เครียด เครียดโดยไม่รู้ตัว ก็กลายเป็นอาการซึมเศร้า กลายเป็นอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่ามันรู้สึกดิ่งดาวเข้าไปลึกๆบางอย่าง เพราะฉะนั้นจะต้องดึงสติดึงอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองขึ้นมา เอาสิ่งนั้นไปสู่การออกกำลังกายผ่อนคลายค่ะ เพราะว่าการออกกำลังกาย การดื่มน้ำให้ได้ 2-3 ลิตร มันทำให้ร่างกายเย็น ปรับ balance ปรับสมดุลอะไรภายใน ออกกำลังกายแล้วมันหลั่งสารความสุข ทำให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ไม่เครียดด้วยในการออกกำลังกายสำคัญมากๆเลยนะคะ ในช่วงนี้ก็ต้องใส่ใจตัวเองมากๆเลยเช่นกันค่ะ มันเหมือนกับเป็นเรื่องราวการคิดการคุยการเคลียร์การติดต่อสื่อสารบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ใจเย็นๆก่อนยิ่งคิดยิ่งทุกข์ยิ่งเครียดวางไว้นะคะ แล้วก็อาจจะมีใครที่รู้สึกคิดถึงคุณมากๆนะคะ เป็นเรื่องราวโชคชะตาของความรักความผูกพันนะคะ มีใครต้องการที่จะเข้ามาในชีวิตคุณชาวราศีเมถุน เรื่องดีข่าวใหญ่ของชาวราศีเมถุนค่ะ สี่ถ้วยเห็นไหมคะ ใจเย็น balance ชีวิตของตัวเองใหม่ค่ะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้ออกไปสู่อะไรที่เป็นธรรมชาติกับตัวเอง ออกไปสู่อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกใจเย็นมีความสุขแล้วก็เบาสบาย Temperance อาจจะเป็นการนั่งสมาธิการทำบุญทำทานการปล่อยวางการเป็นอะไรการทำทานแบบให้ยังไม่หวังผลตอบแทนนะคะ หรือว่าการ นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมหรือว่า อยู่ความเงียบความสงบของตัวเองในธรรมชาติก็ได้ น้ำทะเลภูเขาอะไรแบบนี้ ต้นไม้อะค่ะ แบบนี้มันจะช่วย เหมือนกับว่า ปรับสมดุลให้คุณได้ไปสู่อะไรที่ดีกว่า นี่คือการโยกย้ายนะคะ โยกย้ายที่อยู่ โยกย้ายอารมณ์ความรู้สึก โยกย้ายสิ่งที่ดีกว่ากำลังจะเกิดขึ้น เดี๋ยวสถานการณ์มันจะดีนะคะ ใครที่รู้สึกว่าสถานการณ์มันไม่ดี เดี๋ยวสถานการณ์ทางออกทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ ขอคำตอบของชาวราศีเมถุนค่ะ Within the next few months อีกไม่กี่เดือนข้างหน้า บางเรื่องที่ใหญ่นะคะ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้ามันจะเกิดขึ้นกับคุณ เชื่อว่าสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณวางแผนไว้ มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วล่ะ อาจจะต้องใช้เวลาแล้วรอเวลาหน่อยนะคะ การพิจารณาทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ การเริ่มต้นใหม่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น Meditation brings answer สมาธิสติจะนำคำตอบ หรือว่าการติดต่อ หรือว่าการคุยการเคลียร์การเจรจา หรือว่านำสัญญาณอะไรบางสิ่งบางอย่างให้มาให้กับคุณนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีเมถุนประสบความสำเร็จ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ